ถ้าโลกข้างนอกวุ่นวายกลับมาอยู่กับโลกภายในจะทำให้คุณได้ไอเดียปัญญาและที่สำคัญปัญหาและการดำรงธุรกิจหรือว่าการดำเนินธุรกิจของคุณนั้นจะได้ทางออกแน่นอนกันทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็แพมแม่บ้านเดอะ Forex นะคะจะมาแบ่งปันวิธีการที่จะทำให้คุณไปต่อในชีวิตนะคะไม่ว่าการเงินการงานสุขภาพครอบครัวความรักความสัมพันธ์นะคะทุกอย่างจะออกมาดีแน่นอนค่ะในขณะที่เราเดินทางไปในชีวิตหรือทำธุรกิจทำอะไรไปนะทุกคนซึ่งบางทีนะคะการที่เราทำทำไปคือทำอย่างเดียวบางทีเราไม่เคยกลับมานะคะอยู่กับตัวเองเลยหมายถึงว่าเราทำข้างนอกเยอะเกินไปแต่ว่าเราลืมทำข้างในหรือเปล่าคะทุกคนนะซึ่งจริงๆแล้วค่ะต้องบอกว่าเรื่องโลกภายในเนี่ยสำคัญมากและก็แพมแม่บ้านเด็ด Forex ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มากค่ะทุกคนโดยเฉพาะโค้ชแพมนะคะเวลาเทรดกราฟหรืออยู่กับกราฟคือบางทีนะคะเวลาเราดูกราฟเยอะค่ะนะคะความคิดของเราคือมันก็จะมีจุด buy และจุด sell คือเยอะมากหรือว่าแม้กระทั่งการทำธุรกิจค่ะเวลาเราไปเห็นนะคะบางทีเราทำทำทำเยอะแต่ว่าบางครั้งนะคะบางไอเดียเล็กๆเนี่ยมันจะทำให้เรา พุ่งทะยานได้นะคะทุกคนซึ่งวิธีการโค้ชแพมก็จะเลือกที่จะอยู่กับตัวเองนะคะหรือว่าอยู่กับธรรมชาติหรืออยู่กับสิ่งที่รักโดยนะคะไม่ไม่ได้อยู่กับคนเยอะนะคะซึ่งการอยู่กับคนเยอะๆคือบางทีมันก็เป็นคำพูดของคนอื่นนะคะหรือว่าความคิดของคนอื่นโดยเฉพาะใครที่มีเป้าหมายใหญ่นะอันนี้บอกไปเลยนะใครที่มีเป้าหมายใหญ่เช่นคุณต้องการเงินร้อยล้านเงินพันล้านเงินหมื่นล้านเงินแสนล้านบางทีถ้าถ้าเราอยากได้เป้าหมายนั้นอะสิ่งที่เราทุกคนต้องทำคืออะไรคะเราต้องคุยกับคนหมื่นล้านแสนล้านนั้นเพราะเราจะได้ไอเดียปัญญาและวิธีการการลงมือทำมาอยู่ที่เราและถ้าบางทีแวดล้อมของเราอะค่ะเขาไม่เคยมีประสบการณ์นั้นเลยเขาไม่เคยมีสัมผัสเป้าหมายนั้นเลยเขาไม่เคยสัมผัสเงินเยอะขนาดนั้นเลยเขาจะไม่สามารถให้ไอเดียหรือแนะนำคุณได้นี่คือเรื่องจริงกับทุกคนสำหรับโค้ชแพมแม่บ้านเด็ด Forex เนี่ยเป็นลูกชาวนา แวดล้อมของโค้ชแพมก่อนที่จะประสบความสำเร็จคือโค้ชแพมรับราชการซึ่งแวดล้อมของโค้ชแพมนะคะเขาไม่สามารถให้คำแนะนำโค้ชแพมได้แน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะแต่สิ่งที่โค้ชแพมนะคะทำให้โค้ชแพมสามารถประสบความสำเร็จได้คือโค้ชแพมจะชอบอยู่คนเดียวจะชอบอยู่กับหนังสือพัฒนาตัวเองแต่ชอบอยู่กับตำรับตำราความมั่งคั่งร่ำรวยการเงินการลงทุนนะคะจะชอบอยู่แบบนี้ค่ะและที่สำคัญนะคะสิ่งเหล่านี้ทำให้เราประสบความสำเร็จมากขึ้นและทำให้เราได้เป้าหมายที่เราอยากได้และมันได้แน่นอนค่ะทุกคนซึ่งมันว้าวมากเลยค่ะและเมื่อเรานะคะมีไอเดียและเป้าหมายที่มันใหญ่มากขึ้นเราจะไม่สามารถพูดกับคนที่เขาไม่เคยได้รับได้เลยคือเขาจะไม่สามารถบอกเราได้และปัญหาที่เราเจอเขาก็ไม่เคยเจอเขาก็จะไม่สามารถแก้ไขปัญหาให้เราได้ดังนั้นคุณอยากได้เงินล้านคุณต้องไปคุยกับคนเงินล้านคุณอยากได้ร้อยล้านคุณต้องไปคุยหรือฟังกับคนร้อยล้านคุณอยากได้พันล้านคุณต้องไปคุยและฟังเขาจะมีไอเดียปัญญาคำพูดที่แตกต่างจากคนทั่วไปแน่นอนค่ะล้านเปอร์เซ็นต์ซึ่งคุณแพมเนี่ยรู้เลยดังนั้นเวลาคุณอยากได้เป้าหมายอะไรใหญ่ๆนะให้คุยไปคุณไปฟังเขาหรือว่าถ้าสมมติว่าแวดล้อมของคุณไม่มีหนึ่งบอร์ดแคสต์ครูโค้ชหรือคนที่จะทำให้คุณได้ไอเดียต่างๆนั้นลองไปฟังดูนะคะแล้วหลังจากนั้นเมื่อฟังปุ๊บให้กลับมาอยู่คนเดียว และตัวปัญญาของคุณจะทำงาน การมาอยู่คนเดียวคือนะคะ บางทีอาจจะนั่งสมาธิ การนั่งสมาธิค่ะจะมีปิ๊งแวบขึ้นมาในหัว แล้วก็จะบอกคุณว่าคุณจะมีไอเดียนู่นนี่นั่น ซึ่งไอเดียต่างๆเนี้ยจะมาตอนที่นั่งสมาธิ ตอนที่อาบน้ำ ตอนที่ออกกำลังกาย ไอเดียเหล่านี้แหละค่ะจะทำให้ทุกคนสามารถนะคะ ได้ตามเป้าหมายแน่นอน ไม่ว่าคุณจะไปเป้าหมายเงินล้าน เงินสิบล้าน ร้อยล้าน พันล้าน หมื่นล้าน แสนล้าน ได้แน่นอน ดังนั้นนะคะ ถ้าโลกข้างนอกมันวุ่นวายนะ กลับมาอยู่กับโลกภายในเยอะๆค่ะ และพัฒนาตัวเองต่อไปยังไงคุณต้องประสบความสำเร็จแน่นอนค่ะ โค้ชแพม confirm เพราะว่าเดินทางมาแล้ว ทำมาแล้ว และทุกอย่างที่ได้มาจึงมาเล่าและก็แชร์ประสบการณ์นะคะ ดังนั้นลองไปทำได้เลยค่ะ คุณต้องได้แน่นอนจ้ะ